นิยายสั้นตอนเดียวจบ ผู้แต่ง อรินธิดา เรื่อง ขอโทษที่รีบตาย ผมมีนัดเป็นพระเอกนิยายวายอีกเรื่องหนึ่ง ตอนที่หนึ่ง ไม่รักก็อย่าหลอก เสียงโทรศัพท์ตกกระแทกพื้นรุนแรงจนหน้าจอแตกกระจายเป็นเสี่ยงๆกลางคอนโดแห่งหนึ่ง ทำสบถดังลั่นจนคนแถวนั้นต้องหันมามอง แต่เจ้าของเสียงกลับไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ดวงตาของใจแดงกล่ำ แววตาโกรธเกรี้ยว แต่อีกด้านคือความเจ็บปวดจนแทบจะยืนไม่อยู่ คีหันกลับมาใจเต้นแรงอย่างประหลาด เขาคิดจะเดินหนีแล้ว ปล่อยให้เรื่องทุกอย่างจบลงไปเฉยๆเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา แต่เสียงของใจรั้งเขาเอาไว้ เสียงที่เปล่งออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจที่แตกละเอียด คบซ้อนเหรอวะคี ใจตะโกน มึงคบกูอยู่ แต่ก็ยังไปคบคนอื่นอีกหลายคน มึงคิดว่ากูโง่เหรอ คียืนนิ่ง มองคนตรงหน้าที่ตัวสั่นเทา ใบหน้าซีดแดงจากอารมณ์ ดวงตาที่เคยฉายแววสดใส ยิ้มให้เขาในวันแรก ตอนนี้มันกลับเต็มไปด้วยความเกลียดชังและผิดหวัง ใจ ใจเย็นก่อน ฟังกูก่อนดิ กูไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้นอะไม่อยากฟังอะไรจากปากมึงอีกละ เสียงของใจสะท้อนก้องอยู่ในห้องโถงทางเดิน แววตามีน้ำตารื้น มึงรู้ไหมว่ากูจริงจังกับมึงแค่ไหนอะกูไม่ใช่แค่คู่นอนของมึงนะเว้ย กูไม่ได้คิดว่าเราเล่นๆแล้วก็จบกันไปอะแต่มึงแม่งไม่เคยเห็นค่ากูเลย คีกลืนน้ำลาย มือสั่นเล็กน้อย ขณะหยิบโทรศัพท์ที่หน้าจอแตกขึ้นมาถือไว้ สองเท้าแข็งทื่อไม่ยอมขยับไปใกล้ เขาไม่รู้ว่ากลัวคำพูดของใจ หรือกลัวว่าต้องรับผิดชอบกับน้ำตาและความเสียใจที่ใจแบกไว้ทั้งหมด ขอให้มึงไม่เจอรักดีๆอีกเลยนะ จนวันตาย ใจพูดด้วยน้ำเสียงที่โกรธเคือง หอบหายใจอย่างคนที่หัวใจพังแตกสลาย ขอให้มึง โดนคนที่ไม่จริงใจ หลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนที่มึงทำกับกู คีเม้มปากแน่น กลั้นอารมณ์ขุ่นมัวเอาไว้ มึงอยากจะแช่งก็แช่งไป กูไม่ใช่คนดีพอจะให้มึงรักตั้งแต่แรกอยู่แล้วล่ะ แล้วเขาก็เดินจากไป ทิ้งเสียงสะอื้นไว้ในห้องโถงของคอนโด กับเศษซากโทรศัพท์ที่พังยับ เหมือนหัวใจของเขาที่ทิ้งไว้เบื้องหลัง พัดลมเพดานหมุนช้าๆกลางห้องเงียบที่มีเพียงแสงสีส้มจากโคมไฟเล็กๆข้างเตียง คีเปิดประตูเข้ามาในห้องเช่าของน่านด้วยแรงที่แทบจะกระชาก บานประตูกระแทกเข้ากับผนังก่อนที่เขาจะก้าวเข้ามาโดยที่ไม่พูดอะไร มึงเมาเหรอ น่านถามงุนงงแต่ก็เดินเข้าไปใกล้ อย่าพูด คีพูดเสียงเหมือนไม่พอใจแต่คว้ามือน่านให้ดึงเข้าไปใกล้ตัว แล้วก็ ประกบจูบในทันที รุนแรงหนักหน่วงเต็มไปด้วยความโกรธปนกับความสับสนของอารมณ์ที่ตีกันวุ่นอยู่ในหัว น่านผละออกเล็กน้อยแต่ไม่ทันได้ปฏิเสธอะไร คีก็ จูบเขาหนักขึ้นเร่าร้อนรุนแรงกระหาย คีจูบเหมือนอยากจะหลบหนีความรู้สึกบางอย่างที่อยู่ในใจความจริงความเสียใจหรือคำแช่งที่ยังสะท้อนอยู่ในหัวของเขา มือของเขาเริ่มลูบเข้าไปในเสื้อของน่าน ดึงออกด้วยความหงุดหงิดก่อนจะผลักร่างอีกฝ่ายลงที่เตียง น่านยังไม่ได้พูดอะไรรู้แต่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคีมัน ไม่เคยแน่นอน และวันนี้ก็คงเป็นเหมือนอีกหลายคืนก่อนหน้านี้ที่มันผ่านๆมา คีถอดเสื้อตัวเองออกทั้งที่ยังจูบกันอยู่ มือดึงซิปกางเกงของอีกฝ่ายลงอย่างไม่แคร์ หอบหายใจแรงจากความตื่นเครียดและความต้องการที่ไม่ใช่เพราะความรัก แต่เป็น สิ่งที่คีต้องการจะลืม แค่คืนนี้ก็ยังดี เดี๋ยว น่านพูดเสียงเบาแต่ก็ไม่มีแรงจะต่อต้านใดๆกูไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้นน่ะ คีพูดเสียงกระซิบแต่กัดฟันแน่นเขาโน้มตัวลงมากดริมฝีปากลงที่ซอกคอของน่านสูดกลิ่นเหงื่อกลิ่นสบู่จากชายหนุ่มแล้วก็ขบเม้มอย่างไม่เบาแต่ก็รุนแรงพอให้น่านรู้สึก น่านหลับตาแน่นยกมือขึ้นมาจับข้อมือของคีอย่างแผ่วเบา ราวกับขอให้เขาเบากว่านี้แต่คีกลับไม่ผ่อนแรงลงเลยแม้แต่น้อย คีก้มลงไปรื้อค้นถุงบางอย่างจากกระเป๋ากางเกงก่อนจะฉีกมันออกอย่างรีบเร่งแล้วใส่ให้ตัวเองอย่างไม่ละสายตาไปจากใบหน้าของน่าน เขาผลักน่านให้นอนลง ก่อนที่ เสียงหอบหายใจแรงจะเกิดขึ้น อีกฝ่ายหนึ่งกำลังสั่น ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งกำลังพึงพอใจเมื่อร่างกายได้สัมผัสกัน น่านสะดุ้งดวงตาเบิกกว้างแต่ก็ไม่ได้ร้องห้ามอะไร คีเริ่มขยับเข้าออกอย่างต่อเนื่องหยาบคายไร้เยื่อใยทุกอย่างขับเคลื่อนไปเพื่อระบายความต้องการเท่านั้น ปลดปล่อยความแค้นความรู้สึกในตัวเองที่โดนตราหน้าว่าเลว ว่า ไม่มีใครรัก เสียงเตียงไม้เก่ากระทบกับผนังเบาๆตามจังหวะที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เสียงหอบหายใจกระทบกันในห้องแคบ เสียงของน่านปะปนกับแรงกระแทกที่ไม่มีจังหวะที่โรแมนติกอะไรเลย คีฟุบหน้าลงกับไหล่ของอีกฝ่าย ขบกัดจนเป็นรอยช้ำ แม้เหงื่อจะไหลท่วมหลัง และเสียงร้องจะเริ่มแหบพร่าเหมือนไม่มีแรงจะร้อง แต่ก็ยังกระทำต่อไป จนกระทั่งร่างกายของทั้งสอง แตะถึงจุดสุดท้าย หยุดนิ่ง เสียงหายใจหอบหนักดังก้องนั้นค่อยๆหายไป ความรู้สึกหลังจากนั้นก็ว่างเปล่า เงียบงัน น่าอึดอัด คีลุกจากเตียง ลูบผมเปียกเหงื่อของตัวเองอย่างรีบๆ ก่อนที่จะหยิบเสื้อผ้าขึ้นมาสวมใส่ ติดกระดุมทีละเม็ด มือไม้ไม่ได้รีบร้อน หัวใจของเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้ ขอบใจนะ คีพูดขณะหันหลังให้ เดี๋ยวดิ คือเราอยากจะพูดอะไรกับนายอะ น่านว่าเสียงเบาเหมือนไม่มั่นใจในตัวเองเท่าไหร่นัก คีปลายตาหันกลับมามอง อืม คือเราอยากคบกับคีแบบจริงจังนะ น่านเอ่ยตรงๆ ดวงตาเต็มไปด้วยความหวังอันเปราะบาง และความกล้าเฮือกสุดท้ายที่เขารวบรวมมาได้ทั้งหมด คีนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะหลุดหัวเราะออกมาเบาๆ <laughs> มึงพูดจริงเหรอ น่านชะงัก น้ำตาเริ่มคลอเบ้าอย่างไม่รู้ตัว ภาษากายของคีมันฉายชัดว่าเขาไม่ได้คิดอะไรด้วย จริง คือเราคิดว่ามันอาจจะเริ่มต้นได้ไม่ดีเท่าไหร่ แต่เราก็เข้ากันได้ไม่ใช่หรอ กูมาหามึงเพราะอยากลืมนะน่าน อย่าทำตัวน่ารำคาญ กูไม่ได้มาหาแฟน คีพูดเสียงเรียบ เย็นชา ในแบบที่แทงเข้าไปถึงหัวใจของน่านจังๆ แต่กูก็ไม่ใช่ของเล่นของมึงไม่ใช่เหรอคี น่านพยายามอดกลั้นและฝืนน้ำตาเอาไว้ไม่ให้ไหล มึงยอมให้กูเองนะ แล้วจะมาบอกว่ากูต้องรับผิดชอบเหรอ กูไม่ได้ให้สัญญาอะไรกับมึงเลยนะน่าน อย่าทำตัวเป็นเหยื่อได้ปะ มึงแม่ง น่านตะโกนลั่น ก่อนจะลุกพรวดขึ้นจากเตียง เขามองซ้ายมองขวา แล้วก็เห็นมีดสั้นที่วางอยู่บนโต๊ะ คีเบิกตากว้าง รู้ทันทีว่าจะเกิดอะไรขึ้น น่านอย่า ไม่ทันแล้วล่ะ คมมีดปักเข้าที่ท้องของเขาอย่างแม่นยำ เลือดพุ่งกระจายออกมาจากบาดแผล คีทรุดตัวลงกับพื้นในทันที ร่างสั่นเกร็ง ความเจ็บแสบราวกับไฟไหม้แผ่ลงไปทั่วร่างกาย สุดท้ายที่เขาได้ยินก็คือเสียงสะอื้นปนอาการสติแตกของน่าน กูรักมึงนะ กูเกลียดมึงด้วย ทำไมมึงต้องทำกับกูแบบนี้วะ นั่นเอาแต่ตะโกนแบบนี้ซ้ำๆ ภาพทุกอย่างเริ่มพร่ามัวในความรู้สึกและสายตาของคี เสียงรอบตัวกลายเป็นเสียงก้องลางๆ ความเจ็บปวดกลายเป็นความมืดมิด คีรู้เพียงว่าร่างของเขาถูกกลืนลงไปในความว่างเปล่า รวดเร็ว และไม่เหลือโอกาสแม้จะขอโทษหรือพูดอะไร ตอนที่สอง ตายแล้วไปไหน เสียงหอบแรงกับเหงื่อชื้นบนหน้าผากทำให้คีสะดุ้งตื่น เขาถลึงตากวาดมองไปรอบๆห้องอย่างงุนงง ไม่ใช่ห้องของน่าน ไม่ใช่ห้องเช่าที่เขาคุ้นเคย ไม่ใช่ที่ที่เขาถูกแทง เขาลุกขึ้นช้าๆ มือรีบจับหน้าท้องของตัวเอง แต่ไม่มีบาดแผล ไม่มีเลือด ไม่มีความเจ็บปวด มีเพียงผิวที่เรียบสนิท กับขนลุกที่เกิดขึ้นจากความสับสนของตัวเอง ฝันเหรอวะ ทุกอย่างดูจริงเกินไป แสงแดดอ่อนๆที่ลอดผ่านม่านบางๆ เสียงพัดลมเพดานที่หมุนเอื่อยๆ กลิ่นสบู่จากห้องน้ำที่ยังค้างอยู่ในอากาศ ไม่มีอะไรเลยที่บอกว่านี่คือความฝัน คีลุกออกจากเตียง กำลังจะเดินไปเปิดประตู แต่ทว่าขาเขามันขยับไม่ได้ เหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เขาพยายามฝืนตัวเองให้ขยับ แต่ขากลับหนัก ราวกับถูกถ่วงด้วยโซ่อย่างไม่มีเหตุผล จู่ๆ เสียงเปิดประตูก็ดังขึ้น ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาในห้อง ใบหน้าซีด เคราขึ้นจางๆ หน้าคล้ายคนอดนอน และที่สำคัญ เขาร้องไห้น้ำตาไหลอาบแก้ม ทำไมมึงถึงทำกับกูแบบนี้วะ เขาพูดเสียงสั่น ขณะก้าวตรงเข้ามาหา ทำไมมึงต้องนอกใจกู คีผงะ หัวใจเต้นแรงด้วยความตกใจและงุนงง ใครวะ กูไม่รู้จักเขาเลยสักนิด เขาพยายามถามตัวเอง และพยายามคิดว่าที่นี่คือที่ไหน ผู้ชายคนนี้เป็นใคร แล้วทำไมต้องพูดบทอะไรเดิมๆที่เขาคุ้นเคยแบบนี้ เขาพยายามจะถามว่าผู้ชายตรงหน้าเป็นใคร แต่เสียงที่เปล่งออกมามันกลับดังก้องอยู่ในหัว ไม่ได้เปล่งออกมาจากปากเขาเลยสักนิด มึงมันน่ารำคาญ รู้ตัวบ้างไหม น้ำเสียงเย้ยหยันและแววตาเย็นชาหลุดออกมาจากปากของเขาเอง แม้จะไม่ได้คิดแบบนั้นเลย กูรักมึงแทบตาย แต่มึง มึงแม่งเหี้ยที่สุดอะ คำพูดนั้นฟาดเข้าใส่เขา ด้วยความรู้สึกที่ปะทุขึ้นกับความกลัวที่เริ่มลามไปทั่วห้อง ฟังนะ คีพยายามควบคุมคำพูด กู กูไม่ได้ตั้งใจ แต่ชายแปลกหน้าคนนั้นไม่ฟังอะไรอีกต่อไปแล้ว เขาร้องไห้สะอึกสะอื้น หยิบบางสิ่งบางอย่างออกมาจากใต้หมอน มีดพับขนาดสั้น ที่คีเห็นได้ชัดเจน ไม่นะ อย่า ความเจ็บแล่นปราดเข้าสู่หน้าท้องของเขาอีกครั้ง รุนแรงจนเขาแทบทรุด เสียงร้องถูกกลืนด้วยเลือดที่ทะลักขึ้นมา ภาพตรงหน้าพร่าเบลออีกครั้ง แต่ก่อนที่เขาจะหมดสติ เขาก็สะดุ้งตื่นอีกครั้ง หอบหายใจหนัก ใจเต้นแรง เหงื่อท่วม และไม่มีแผลอีกแล้ว นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันวะ เขาลุกขึ้นมากระทันหัน ตบหน้าตัวเองซ้ำๆ พยายามเช็คว่านี่ฝันอยู่หรือเปล่า แต่ทุกสัมผัสคือความจริง เสียงนาฬิกาเดินดังติ๊กติ๊กอยู่ที่ผนัง ความเหนียวของเสื้อยืด เขาอยู่ในบ้านที่ไม่คุ้นตาอีกแล้ว ประตูถูกล็อกจากด้านนอก หน้าต่างปิดสนิท บรรยากาศอึดอัดแบบที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อน กีเดินผ่านห้องโถงเงียบๆ ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงจากในครัว เขาชะงัก เดินย่องไปแอบมอง ชายคนหนึ่งกำลังทำอาหาร ดูใจเย็นอย่างผิดธรรมชาติ ผิวขาวจัดจนซีด รอยยิ้มที่มุมปากและดวงตาที่เหมือนรู้มากกว่าที่เขารู้ ผมไม่รู้จักเขาอีกแล้ว คนนี้เป็นใครอีกล่ะ แล้วทำไมเขาต้องมาโผล่ในบ้านคนอื่นซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้ ชายคนนั้นหันมาทันที ตื่นแล้วเหรอ เขาถามยิ้มยิ้ม พอดีเลย มื้อเช้าเสร็จพอดีมานั่งสิ คีลังเล แต่ก็ขยับตัวฝืนไม่ได้อีกเช่นเคย เขาถูกบังคับให้เดินมานั่งตรงข้ามกับอีกฝ่าย ร่างกายไม่ฟังคำสั่งของเขาเลยแม้แต่นิด ข้าวต้มร้อนๆถูกวางลงตรงหน้า กลิ่นหอมเหมือนมีอะไรบางอย่างผิดปกติ เพราะมีกลิ่นฉุนแทรกเข้ามา กินสิ ผู้ชายคนนั้นพูดเรียบๆ ไม่ คีคิดในใจ แต่กลับยกช้อนขึ้นมาตักเข้าปากซะงั้น เขากินไปทั้งที่ไม่อยากกิน ราวกับเป็นหุ่นเชิดในละครที่ไม่รู้ว่าผู้กำกับคือใคร ชายแปลกหน้าถามคำถามมากมายเกี่ยวกับชีวิต ความรัก ความผิดพลาดของเขา และคีก็ตอบทุกคำเหมือนถูกสะกดเอาไว้ ในจังหวะสุดท้ายที่บรรยากาศเงียบลง หัวใจของเขาเริ่มเต้นผิดจังหวะ หน้าตาเขาเริ่มซีดลง มือสั่น ใจสั่น สายตาพร่ามัว และร่างกายก็เหมือนจะเริ่มหมดแรง เขาก้มลงกับโต๊ะ พยายามควานหาอากาศ กลืนน้ำลายก็กลืนไม่ได้ เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากโต๊ะอีกฝั่งหนึ่ง ชายคนนั้นมองเขาด้วยสายตาที่พึงพอใจ ก่อนที่จะก้มหน้าเข้ามาพูดกับเขาใกล้ๆ ตายซะ อย่างที่มึงทำไว้กับกู รอยยิ้มของอีกฝ่ายแสยะออกมาอย่างน่าขนลุก แล้วทุกอย่างก็ดับวูบลงอีกครั้ง ตอนที่สาม นิยายวายกับกรรมเก่า คียืนอยู่ท่ามกลางความมืด ความเงียบรอบตัวทำให้หัวใจของเขานั้นเต้นระส่ำ เหมือนมันกำลังหลุดออกมาจากอก ผู้คุมในชุดคลุมสีเทาหม่นเดินเข้ามาใกล้ เขายืนสงบนิ่ง ราวกับเป็นเจ้าของโชคชะตาในห้วงอวกาศนี้ ก่อนที่จะชี้นิ้วไปยังภาพที่ลอยอยู่ในอากาศเหมือนฉายจอโปรเจคเตอร์ เจ้ารู้หรือไม่ ที่เจ้ากำลังเวียนว่ายอยู่นี้ ไม่ใช่แค่โลกเดียว แต่เป็นโลกที่ถักทอขึ้นมาจากความเจ็บปวดและคำสาปแช่งของคนคนหนึ่ง ที่ใช้ถ่ายทอดออกมาผ่านนิยายหลายๆเรื่อง น้ำเสียงของผู้คุมหนักแน่น และแฝงไปด้วยความน่ากลัว คีเบิกตากว้าง ความสงสัยและความกลัวปะปนกัน จนเขาแทบไม่อยากจะเชื่อหูของตัวเอง ภาพเปลี่ยนฉับพลัน เป็นชายหนุ่มผอมบางผิวขาวซีดที่เขาคุ้นเคยดี เขานั่งเหม่อลอยอยู่ในห้องเล็กๆ หน้าโน้ตบุ๊กของตัวเองที่ขี่คุ้นตา ใบหน้าซีดเซียวเปื้อนน้ำตา แถมยังร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ในความเงียบงัน ใจ เสียงในใจของคีสั่นเครือไปด้วยความเจ็บปวด ชายผู้นั้นคือผู้เขียน ผู้ที่ใช้ชื่อและบุคลิกของเจ้าเป็นต้นแบบในนิยายวายหลายๆเรื่องของเขา ทำไมเขาถึงทำแบบนั้นกับผมครับ คำถามและน้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความไม่พอใจ พอหลังจากที่เขาถูกเจ้าหักหลัง ทิ้งในวันที่เขาต้องการเจ้าอย่างที่สุด เขาเจ็บปวดจนต้องระบายความรู้สึกผ่านงานเขียนไงล่ะ ผู้คุมตอบด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเห็นใจ นิยายที่เขาเขียนเต็มไปด้วยโทสะ ความแค้น และคำสาปแช่ง คีหลับตาลงอย่างเจ็บปวดเช่นกัน ภาพในอดีตค่อยๆแล่นเข้ามาในหัวของเขา ราวกับกล้องกำลังย้อนเวลากลับไปยังช่วงเวลาที่เขาไม่เคยสนใจความรู้สึกของใครเลย ภาพเปลี่ยนไปเป็นใจหลังเลิกลา ที่ตอนนั้นทั้งร้องไห้ ท้อแท้จนแทบจะหมดแรง เขาทำได้เพียงแค่นั่งอยู่ในห้องเล็กๆ ส่องกระจกมองดูตัวเองโดยที่ไม่มีคำตอบใดๆ ในความสัมพันธ์ เขาล้มเหลว เรียนไม่รู้เรื่อง เสียใจ และหลายครั้งเกือบจะยอมแพ้กับชีวิตนี้ไปซะแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้เขาลุกขึ้นมาได้ก็คือ การเขียน ทุกครั้งที่เขาเขียนจบเรื่องสักเรื่อง เขาเหมือนได้ปลดปล่อยความเจ็บปวดออกไปเล็กน้อย ขีน้ำตาไหลริน ความรู้สึกผิดล้นทะลักเต็มหัวใจ จนแทบจะทำให้เขาหายใจไม่ออก ผม ผมไม่คิดเลยว่าผมจะทำร้ายใครได้ขนาดนี้ ผู้คุมมองเขาด้วยสายตาที่จริงจัง ถ้าเจ้าได้โอกาสนั้นอีกครั้ง เจ้าจะทำอย่างไร ขีก้มหน้า น้ำตาไหลอาบแก้ม ผม ผมอยากขอโทษใจครับ อยากเริ่มต้นใหม่ และจะไม่ทำลายเขาอีก ผู้คุมเงียบไปสักครู่ ก่อนจะกล่าวด้วยเสียงที่หนักแน่น จงชดใช้กรรมของเจ้าในนรกซะ คำนั้นแทงลึกเข้าไปในใจของคีแทบจะกรีดไปด้วยความเจ็บปวด เขาสะอื้นดังขึ้นพร้อมกับภาพที่ดับวูบไปในความมืดสนิท คีนั่งลงกับพื้น พลางพิงกำแพงด้วยร่างที่สั่นเทา เขาคิดย้อนกลับไปถึงทุกครั้งที่เคยทำร้ายใจด้วยคำพูดและการกระทำของเขา ความเจ้าชู้ ความไม่จริงใจ ความรู้สึกเห็นแก่ตัวที่เขาเคยคิดว่าเป็นเรื่องเล็กๆ กลับกลายเป็นแผลลึกในใจของใครอีกคน ผมไม่อยากให้มันจบแบบนี้ เขาพึมพำด้วยความเจ็บปวด ความมืดรอบตัวเริ่มมีแสงเล็กๆปรากฏขึ้นช้าๆ จนกลายเป็นภาพที่ชัดขึ้น เป็นภาพของใจที่นั่งอยู่พร้อมกับโน้ตบุ๊กตัวเดิม มือข้างหนึ่งกุมหน้าอก ร่างสั่นสะท้านเหมือนกำลังทนทุกข์ทรมานเจ็บปวดไม่ไหว แต่ผมทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากยอมรับกรรมใช่ไหมครับ คีเองก็คร่ำครวญไม่ต่างกันเมื่อเห็นภาพของใจ ภาพของนิยายแต่ละเรื่องที่ใจเขียนถูกฉายขึ้นทีละเรื่องละเรื่อง ตัวละครมีใบหน้าคล้ายเขาทุกอย่าง โดนลงโทษต่างๆกันไป บางครั้งถูกทิ้งให้อยู่คนเดียว บางครั้งตายอย่างเจ็บปวด บางครั้งต้องวนเวียนอยู่ในโลกที่มืดมิดไม่มีวันสิ้นสุด คีรับรู้ถึงพลังงานแห่งความเจ็บปวดและคำสาปแช่งที่แผ่ไปทั่วมิติ และทั่วหัวใจของเขา เขาเข้าใจแล้วว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในโลกของความจริง แต่คือโลกที่เกิดขึ้นจากความแค้นของใจ นี่คือผลกรรมที่ผมต้องชดใช้สินะ เขาพูดเสียงเบาเหมือนบ่นกับตัวเอง และน้ำตาก็ยังไหลไม่หยุด ผู้คุมยืนเงียบๆ ข้างๆ เหมือนสังเกตการณ์อย่างไม่ขัดขวาง แต่ในแววตาของเขามีความหลังเล็กๆอยู่บ้าง ถ้าเจ้ารู้สึกผิดจริงๆ หากเจ้าต้องการแก้ไข สิ่งเดียวที่เจ้าทำได้คือชดใช้กรรม และเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น กีเงยหน้าขึ้นมาสบตา แววตาของเขาเปลี่ยนไป ครับ ผมจะทำอย่างนั้น ภาพทั้งหมดค่อยๆเลือนหายไป เหลือเพียงความมืดและเสียงสะอื้นของเขาที่ดังก้องกังวานอยู่ในความเงียบ ในห้วงมืดมิด คีรู้สึกเหมือนพลังงานบางอย่างดูดเขาไปข้างหน้า ราวกับเป็นเส้นทางที่รอเขาอยู่ปลายทาง ผมจะไม่ทำผิดซ้ำอีกแล้วครับ เขากล่าวด้วยน้ำเสียงที่แน่วแน่ แม้ยังไม่รู้ว่าต้องชดใช้กรรมอย่างไร แต่ใจของเขาเริ่มเปิดกว้าง รับรู้ได้ถึงความเป็นไปที่เกิดขึ้น และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ยากลำบาก และเต็มไปด้วยความหวังที่ทำให้กลับมาแก้ไขอดีตที่เคยผิดพลาดไป ตอนที่สี่ ถ้าให้รัก ก็จะรักให้ดี คีตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกที่ต่างออกไปจากทุกครั้ง ห้องที่เขาอยู่มันดูคุ้นเคยเป็นอย่างมาก แสงอ่อนๆจากหน้าต่างทะลุผ้าม่านบางๆลงมา เห็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆภายในห้องที่เต็มไปด้วยหนังสือ มันวางเรียงรายเป็นระเบียบเรียบร้อย โต๊ะทำงานมีแล็ปท็อปเปิดหน้าจอค้างไว้ ไฟจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ส่องสว่าง เห็นใบหน้าของชายหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังจ้องจอด้วยความตั้งใจ กี่ขยับลุกขึ้นมานั่งช้าๆ ลูบหน้าตัวเองด้วยสองมือ หวนนึกถึงความฝันที่เพิ่งผ่านไปเมื่อคืน ความเจ็บปวด ความเสียใจ และบทเรียนที่ลึกซึ้งจนแทบจะกั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ นี่มันฝันหรือจริงกันแน่วะ เขากระซิบเบาๆกับตัวเอง และพลางมองไปรอบๆห้อง แต่ยิ่งมองมันก็ยิ่งมั่นใจว่านี่คือห้องของใจ คนที่เขาทำร้ายและทำให้เจ็บปวดมากที่สุด ใจของกีเต้นแรงขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เขารู้สึกถึงโอกาสครั้งใหม่ที่เหมือนเป็นของขวัญจากโชคชะตา นี่เขาย้อนกลับมาอย่างนั้นเหรอ หรือทั้งหมดมันเป็นแค่ความฝัน เขาไม่รู้ว่าอะไรจริงอะไรเล่น เพราะฝันของเขานั้นมันช่างยาวนานเหลือเกิน เขาไม่ปล่อยให้โอกาสนี้มันหลุดลอยไปง่ายๆ คีลุกขึ้นเดินเข้ามาอย่างเงียบๆ ผ่านทางเดินไปยังห้องทำงานที่เปิดประตูค้างไว้ ในนั้นใจกำลังนั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ กำลังพิมพ์นิยายอย่างมุ่งมั่น หน้าจอเปิดไฟล์นิยายที่เคยเขียนไว้ในความฝัน ด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปด้วยความหมายบางอย่าง คีกลืนน้ำลาย แล้วก็ก้าวเข้าไปหาช้าๆอย่างใจเย็น ใจ เสียงของเขาเบา แต่เต็มไปด้วยความจริงใจและอ่อนโยน ใจเงยหน้าขึ้นมาอย่างตกใจ มองคีด้วยสายตาที่ไม่แน่ใจนัก อ้าว ตื่นแล้วเหรอ คีหยุดนิ่ง มองเข้าไปในดวงตาของใจ แล้วก็ไม่รอช้า เขายกมือขึ้นมากอดใจเอาไว้แน่น น้ำตาไหลริน ร้องไห้ออกมาอย่างรู้สึกผิด แล้วก็เก็บกดความรู้สึกมานาน ขอโทษนะใจ ขอโทษนะ ให้โอกาสเราอีกครั้งได้ไหม คีพูดทั้งน้ำตา ใจนิ่งไป ก่อนจะค่อยๆปล่อยอ้อมกอดนั้น คี เป็นอะไร ร้องไห้ทำไมเนี่ย ไม่รู้อะ เราแค่อยากขอโทษ คีพยักหน้า น้ำตายังไหลไม่หยุด เราสัญญานะ ว่าเราจะไม่ทำร้ายใจอีก จะเป็นคนที่ดีขึ้น จะไม่ทำให้ใจเสียใจ แม้ใจจะไม่เข้าใจว่าคีต้องการจะพูดอะไรกันแน่ หรือว่าเขามีเรื่องอะไรปิดบังไว้ แต่ก็ช่างมันเถอะ ในเมื่อคีสารภาพความรู้สึกผิดออกมาแล้ว ใจก็จะให้อภัยและปล่อยผ่าน หลายวันผ่านไป คีเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างจริงๆจังๆ เริ่มลบแอปนัดเดททั้งหมด ลบเบอร์คู่นอนเก่าๆ เลิกเจ้าชู้ และเริ่มให้ความสัมพันธ์กับใจอย่างเต็มที่ ทุกครั้งที่อยู่ด้วยกัน คีจะเป็นฝ่ายเอาใจ อ่อนโยน เหมือนชดเชยทุกครั้งที่เคยทำผิดพลาดไปในอดีต ในวันหยุดสุดสัปดาห์ คีกับใจจะออกไปเที่ยวด้วยกันตามสถานที่ที่เคยนัดกันเอาไว้ และคีผิดนัดอยู่หลายต่อหลายครั้ง บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น ความหวัง คีมองใจด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปด้วยความรักและความจริงใจ ไม่รู้หรอกนะ ว่านี่คือโลกแห่งความจริง หรือว่าโลกในนิยาย แต่ถ้านี่มันคือโอกาสสุดท้าย เขาก็จะทำให้ดีที่สุด จะให้นิยายเรื่องนี้มันจบอย่างสมบูรณ์แบบ ด้วยตัวของเขาเอง ในท้ายที่สุด คีได้เรียนรู้แล้วว่าการชดใช้กรรมไม่ใช่แค่การรับโทษ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างแท้จริง ความรักที่แท้จริง คือการให้โอกาสไม่ทอดทิ้ง และเขาจะไม่ยอมให้ชีวิตนี้ต้องจบแบบเดิมอีกครั้งแน่นอน